สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับชาวเมถุนที่เป็นพยากรณ์กุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงท้ายเดือนแบบละเอียดที่สุดเนี่ย แอดมินทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ จะกระชับสั้นนะคะ การเงินการงานความรักเรื่องที่คุณจะพบเจอในอีก สี่ วันข้างหน้า สั้นๆ ไม่มีความละเอียดแบบคลิปนั้นแน่นอนนะคะ ฟังตรงนี้จะได้ขมวดปมตรงไหนแอดมินลืมบอกไปก็จะเอามาบอกในคลิปนี้นะคะ สำหรับลัคนาราศีเมถุนนะคะ ดาวของคุณเนี่ยจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย จะ จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะ แสดงว่า เรื่องหน้าที่การงานกำลังดีขึ้นละนะคะ มีผู้ใหญ่ช่วยนะคะ พระฤหัสเข้าไปสู่ในภพราภะกุมร่วมกับพระอาทิตย์แม้ว่าพระอาทิตย์จะเป็น จะ จะอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นประ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยใจร้อนนะคะ ใจร้อนแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ละเอียดละออ พระอาทิตย์ในดวงของคุณเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารเอกสารสัญญาต้องดูให้ชัดเจน เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ให้โอกาสเจ้าชะตา พฤหัสบดีคุ้มครองไม่ใช่แค่เรือนสุภะหรือว่าเรือนแห่งความสำเร็จนะคะ คุ้มครองไปถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนด้วย คุ้มครองไปถึงโครงการใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆที่คุณกำลังทำด้วยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เรื่องของการติดต่อสื่อสารการลงหุ้นการลงทุน ชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการลงนามในเอกสารสำคัญ สำคัญสำคัญเนี่ยต้อง ใจเย็นๆ อ่านช้าๆ ไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะว่าเราไม่กล้าเราไม่เก๋านะคะ อ่านให้ดีอ่านให้ครบ แล้วค่อยลงชื่อลงนาม เพราะมันจะมีผลผูกพันไป เกี่ยวเนื่องไปในระยะยาวนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะ ส่วนดาวอีกสองดวงที่อยู่กุมร่วมกันก็คือ ดาวราหูและดาวพระเกต อยู่ในภพวินาศจริงๆแล้วแอดอยากจะบอกว่าไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมาก เพราะว่าเวลาที่ดาวร้ายอยู่ในภพร้าย ฤทธิ์ ฤทธิ์ร้ายของมันอ่ะจะถูกบั่นทอนไป และสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่จะต้องระมัดระวังในกรณีที่พระราหูอยู่ตรงเนี้ยจนถึงประมาณเดือนมีนาคมนะคะ คนที่มีตำแหน่งแห่งที่ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่และเป็นเจ้าคนนายคนและเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว ตรงนี้ คนที่มีลักษณะนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าสุภะคือความเป็นใหญ่ความเป็นเลิศ เข้ามาอยู่ในภพวินาศ โดยเฉพาะเป็นดาวราหูเนี่ยจะต้องระมัดระวังคนรอบตัว จะต้องรอบคอบ จะต้องรัดกุมนะคะ ตรงนี้ก็เคยเตือนกันมาแล้ว แต่แอดอาจจะไม่ได้เตือนทุกเดือน อันนี้ก็เตือนสรุปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงมีนาก็จะย้ายและเข้าลาภะเนี่ย โอ้โห ลัคนาราศีเมถุนนี่ก็จะยิ้มได้เงยหน้าสดใสหน้าตายิ้มแย้มนะคะ ส่วนพระเกตเข้ามาตรงนี้ พระเกตเนี่ยเหมือนแอดเคยบอกแล้วว่าถ้าเขาดี ถ้าเราดวงดีเขาจะดีดี แต่ถ้าเราดวงแย่เขาจะซ้ำ เขาจะกระหน่ำ เขาเป็นดาวไวทอง ดาวพลิกผัน ดาวเปลี่ยนแปลง ไปตามอารมณ์เรานั่นเอง ถ้าเกิด พระเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีสองด้าน คือเป็นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุณ แล้วก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ซ้ำคุณนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แอดก็เลยเตือนว่าถ้าเกิดคุณเป็นใหญ่เป็นโต คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดี จะต้องระมัดระวังคนรอบตัว เพราะว่าจะนำพาไปสู่ความวินาศเหมือนชื่อภพเนี่ยแหละ ถ้าไว้ใจทาง ถ้าวางใจคนเนาะ ส่วนดาวเสาร์กับดาวพุธที่จับคู่ร่วมกันนะคะพุธคือตัวเจ้าชะตาเองตกภพมรณะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาครึ่งเดือนหลัง พุธเนี่ยเข้าเมื่อวานเองนะคะ แอดยังเขียนลงไปใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าเลย เพราะฉะนั้น ไปกดติดตาม แฟนเพจวันนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เป็นคำทำนายสั้นๆ แอดจะเขียนลงไปในนั้น มันสั้นไงก็ไม่สามารถที่จะมาทำคลิปได้ สำหรับลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเวลาพุธเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยหลายๆอย่างมันอาจจะยากลำบากบ้าง แต่ทุกอย่างมันกำลังเริ่มคลี่คลายนะคะ จริงๆแล้วดาวตัวเองเข้ามรณะเนี่ยเรื่องเหนื่อยใจมีไหมมี แต่มันโชคดีอยู่อีกอะว่า อ่า ดาวศุภะเนี่ยตรึงกำลังอยู่ในภพวินาศอะส่งผลต่อภพมรณะอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสเข้าภพตนุ คุ้มครองดวงชะตา เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเริ่มคลี่คลาย ส่วนที่หนักที่สุดคือใจตัวเองนะคะ ราหูของเมถุนเป็นดาวศุภะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นเพื่อนเกอกันไงเขาคุยกันได้ เมถุนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของศีลธรรม ข้องเกี่ยวกับโรงพยาบาล งานรีโนเวท งาน ดี ไอ วาย หรือว่าเมถุนต่างประเทศเนี่ย ไม่ต้องกลุ้มไป เพราะว่าระยะเวลานี้เป็นระยะเวลาขาขึ้นของคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำงานหนักเพื่อไปกอบโกยเมื่อดาวของคุณเนี่ย ดาวพฤหัสบดีของคุณเข้าฮอต หรือว่าเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตรงเนี้ย แอดมักจะเตือนก่อนประมาณ สามสี่ เดือนหรือประมาณเป็นปีก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวดาวอะไรจะเข้า แล้วดีตอนนี้ให้เต็มที่ไปเลย เหนื่อยไม่ต้องกลัวนะคะ ลุยไปข้างหน้า งานเยอะงานเข้า แล้วมันจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยเมื่อดาวกัมมะเข้าเกษตราธิบดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ พระเกศย้ายเข้าภพราพะแล้วจะเกิดอะไรขึ้น พระเกศเข้าภพราพะเนี่ยก็คือภพที่ สิบเอ็ด ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มันมีเรื่องของการเชื่อมั่นในตัวของมิตรสหายที่อยู่ในร่วมสังคมของคุณตอนนี้แสดงว่าคุณค่อนข้างที่จะ ไปไหนไปนั่นกับเขาเฮไหนไปนั่น เอ่อ เฮไหนเฮกัน แล้วก็ตามใจ แต่ว่าแอดบอกแล้วใช่ไหมว่าในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสหัชชะหรือเพื่อนฝูงซึ่งได้ตำแหน่ง ที่ไม่ค่อยดีนัก ถึงแม้จะกุมร่วมกับพฤหัสบดีก็คือ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูง เกี่ยวกับเรื่องของสนธิสัญญาอะไรก็ช่างอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับปากรับคำ แล้วเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์สื่อสาร โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ก็เกี่ยวนะคะ จะต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดี โอกาสอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างดีในกรณีที่พระเกศเข้าไปอยู่ในภพเรือนคนตรงนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสที่คุณจะได้ไปใกล้ชิด หรือว่าไปคบค้าสมาคมกับคนที่เขาเชื่อมั่นในพระศาสนา หรือได้ไปพบคนที่คล้ายๆกัน คุยกันแล้วรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพระเกศอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพอวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พระศุกร์ย้าย พระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ แอดจะบอกเลยว่าเมถุนน่ะเจอช่วงระยะเวลานี้ในช่วงเดือนนี้ทุกปี เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอกคุณผ่านมันมาได้ทุกปี และปีนี้ก็ค่อนข้างเบา พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศเข้าสู่ภพมรณะตัดไปเรื่องที่จะแบบว่าเจอเรื่องวุ่นวาย เรื่องเป็นเรื่องตาย เรื่องเคราะห์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยตัดไปเลยนะคะ แล้วก็พระศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะอีก เพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมถุนซึ่งคุณมีหน้าที่การงานหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ การลงทุนใหม่ๆเกี่ยวกับการต่างประเทศการศาสนา อ่า เกี่ยวกับโรงพยาบาลงานรีโนเวทงาน ดี ไอ วาย เนี่ยถูกโฉลกดี เป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเขามาเข้าคู่กับดาวพระพุธนะคะ เป็นคู่ธาตุน้ำกัน ต่อไปนะคะ พระอังคารเจ้าเรือนลาภะเนี่ยย้ายเข้าไปสู่ภพมรณะ แน่นอนว่าเมถุนที่ทำงานอย่างที่แอดมินบอก ไม่ว่าจะเป็นงานกฎหมาย งาน ดี ไอ วาย งานอะไรก็ตามที่แอดมินแนะนำว่ามันเป็นงานมรณะก็คืองานทางไกล คนที่อยู่ต่างประเทศ คนที่อยู่ไกลบ้านเนี่ย มันแก้เคล็ดไปแล้วนะคะ ตรงเนี้ย หรือว่าคนที่ศึกษาเรื่องกฎหมาย หรือว่าความสัมพันธ์ต่างประเทศ ทำงานแบบว่าซื้อของต่างประเทศเข้ามาขาย โอกาสตรงนี้ก็ค่อนข้างดี หรือว่าทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยชีวิตผู้คน คุณหมอ คุณพยาบาล คุณเภสัช คุณที่ขายเวชภัณฑ์อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตผู้คน ตรงนี้ได้เงินนะคะ ตรงนี้ได้โชคลาภ และเป็นโชคลาภใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งของเขาที่เป็นอริเนี่ยไม่ต้องห่วง ภพมรณะตัดให้ ถ้าเกิดคุณมีอริ คุณมีศัตรูทุกอย่างคลี่คลายนะคะ ศัตรูล้มหายตายจากไปทุกอย่างราบรื่นดี มันขึ้นในเกณฑ์ดีแล้วมันกำลังจะผ่านภพมรณะนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยโดยรวมแล้วนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานแอดบอกเลยว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น มีเรื่องวุ่นวายหน่อยนะคะ วุ่นวายด้วยหัวใจตัวเองเนี่ยมากกว่าเขา ส่วนเรื่องต่างๆประเภทอุปสรรคปัญหาศัตรูคนที่คิดร้าย ระยะนี้เขาแพ้ภัยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขาอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ส่วนพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนตัวเองลงภพมรณะ ส่วนมากจะต้องแก้ปัญหาที่จิตใจตัวเองก่อน ตัวเองจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวก็ฮึกเหิม เดี๋ยวก็แย่ เดี๋ยวก็ซึมเศร้า เดี๋ยวก็ร่าเริง เพราะฉะนั้นรู้จักตัวเองให้มาก ส่วนเรื่องของความรัก เนาะ เรื่องของความรักคนโสด หรือว่าคนที่แบบว่ากำลังเมียงเมียงมองมองกัน มีโอกาสที่จะพบคนต่างถิ่นต่างแดน หรือว่ามีโอกาสวนเวียนไปพบเจอคนที่เคยชอบพอกันมาก่อนนะคะ มันเป็นเหมือนแบบว่ามีโอกาสจะเป็นรักระหว่างทริป รักระหว่างการเดินทาง หรือว่ารักในที่ทำงาน โอกาสนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ไปเรียน ไปทำอะไรร่วมกัน ก็มีโอกาสพบเจอกันนะคะ เพราะว่า ดาวของดาว ดาวพระศุกร์เนี่ยเขากุมร่วมกับดาวของคุณเลยนะคะ ดาวแห่งความรักของชาวโสดในช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่าก็กระชุ่มกระชวยดีนะคะ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นนะเขาเดินถอยหลัง ตอนเนี้ยเขาเดินหน้าขึ้นมาแล้ว กุมร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีเมถุน เพราะฉะนั้นความรักช่วงระยะเวลานี้จะฟื้นขึ้น ช่วงระยะเวลานี้หมายถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ไม่ใช่วันนี้ที่แอดมินอัดอัดคลิปคือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย ดาวยังถอยหลังอยู่นะ ยังถอยหลังอยู่ ยังวุ่นวายอยู่สำหรับความรักเนาะของคนโสด ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่ก็ ค่อนข้างจะมีความยุ่งยากอยู่ในดวงชะตาเนาะ ปัตตนิเข้าไปอยู่ในเรือนสู่พระ แสดงว่า มีเรื่องของการเดินทางค่ะ ไม่ว่าคุณหรือคู่รักหรือว่าการเดินทาง แต่แอดว่าไม่ค่อยจะเป็นการเดินทางร่วมกันน่ะ ส่วนมากชาวลัคนาราศีเมถุนคุณจะเดินทางไปกับผู้ใหญ่ ไปทำงานนะคะ เดินทางไปติดต่องาน มันเหมือนกับสวนกันไปมาตลอดไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือการพูดกันมากขึ้น เพราะในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะ สหัชชะของคุณน่ะ ตกอยู่ในภพเรือนที่แสดงฤทธิ์ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการพูดคุยกันระหว่างคุณกับภรรยาหรือสามีเนี่ยมันน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นก็ประคับประคองกัน เอาใจใส่กันนะคะ หรือว่านัดกันไปเที่ยวบ้างในช่วงวันหยุด เรื่องสุขภาพแอดมองว่าน่าเป็นห่วงไหม ก็จริงๆแล้วสุขภาพทั่วไปดูแข็งแรงดีนะคะ เพียงแต่ว่าดาวหลายดวงมันอยู่ในภพมรณะเนาะ แอดก็จะอยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เรื่องของภายในสตรีและบุรุษ เรื่องของการอั้นปัสสาวะอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยเรื่องของฟันกระดูกข้อนะคะ โรคเกี่ยวกับกระดูก โรคเรื้อรังอะไรความเจ็บปวดของข้อกระดูกเนี่ย เพราะว่ามันมีพระเสาร์อยู่ในเรือนมรณะ แล้วก็เตือนกันมาตลอดทั้งปี แล้วก็เตือนยาวไปจนถึงสิ้นปีเลย เพราะพระเสาร์อยู่ตรงนี้จนสิ้นปี ลัคนาราศีเมถุนไม่ต้องกลุ้มใจนะคะ เพราะเดี๋ยวตั้งแต่ พระราหูย้ายเข้าภพลาภะเนี่ยคุณจะเฮฮามากในลักษณะของดาวคุณ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นการขมวดปมการเงินการงานความรักสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะคะ แชร์คลิปเป็นกำลังใจให้แอดมิน มันไม่ได้เป็นแค่กำลังใจนะคะ มันเป็นกำลังหลักและเป็นกำลังทรัพย์ให้แอดมินดูแลช่อง แล้วก็ ทำคลิปออกมาอย่างดีที่สุดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ